โลโลโอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆลงโปรแกรม CSR กันนะครับ เป็นโปรแกรมเดินหอบของเกม LFS กันเลยนะครับ ก็วิธีการลงก็ง่ายๆครับ ให้ท่านผู้ชมไปโหลดลิงก์ใต้คลิปของผมมาก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่โหลดมาเสร็จนะครับ ให้ไปที่โฟลเดอร์ของท่านผู้ชมที่เก็บไฟล์ CSR ไว้นะครับ โอเค ก็เปิดขึ้นมานะครับ ไปที่ดาวน์โหลดครับ หรือว่าท่านผู้ชมเก็บไว้ในไดรฟ์ C ไดรฟ์ E ก็ หาดูนะครับ ก็เป็นโปรแกรม เดินหอบนะครับ CSR นะครับ ให้แตกไฟล์ออกมานะครับ คลิกขวานะครับผม คลิกขวาแล้วเลือก ตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้เป็นไฟล์นี้มานะครับ แต่จะเป็นสีเหลืองนะครับ คลิกเข้าไปครับผม คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป นะครับท่านผู้ชม นะแล้วก็จะเห็นเป็นมี2โฟลเดอร์นะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดไฟล์เกมขึ้นมานะครับผม เปิดไฟล์เกมขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไปที่ไฟล์เกมของท่านผู้ชมครับ โอเค ก็จะมีไฟล์เกมก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ครับลาก CSR เนี่ยลงเลย ลงในโฟลเดอร์เกมเลย ครับพอลงเสร็จนะให้เปิด ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวข้างๆกันกับ CSR ในโฟลเดอร์ ดาวน์โหลดนะครับ โอเค จะเห็นเป็นตัวสีน้ำเงินที่เขาไฮไลท์ไว้นะครับ ไฮไลท์ไว้แบบนี้นะครับคือให้เรามาแก้ ในโฟลเดอร์เกมที่เขียนว่า CFG นะครับผม เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับผม แล้วก็มาแก้ครับ แก้ตามนี้เลย ตามสีฟ้าๆตรงนี้เลยครับ อันที่แก้ครับก็จะมีเนี่ย อันนี้จากเดิมมันจะเป็น0นะให้เปลี่ยนเป็น2ครับ แล้วก็ตรงนี้จากเดิมที่เป็น0ให้เปลี่ยนเป็น2นะครับผม ให้เปลี่ยนเป็น2นะ ไอ้ไม่ใช่ไม่ให้เปลี่ยนเป็น2ให้เปลี่ยนเป็น3 5 5 5 5 5 3 1ตัวแล้วก็5 4ตัวนะครับ คือเปลี่ยนแค่ตัวบนกับตัว355เนี่ยนะครับผม ก็คือเปลี่ยนตามเขาเนี่ยแหละ ครับ ประมาณนี้ พอเปลี่ยนเสร็จก็กดบันทึกเลยนะครับ กากบาทออกแล้วมันจะให้กดคำว่าบันทึกก็กดบันทึกเลยนะครับผม โอเค จากนั้นให้ท่านผู้ชมเข้าเกมครับผม LFS เลยนะครับผม โอเค รอสักครู่นะ ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับฤดูนี้ เป็นฤดูที่ค่อนข้างร้อนมาก รอสักครู่นะครับกำลังเปิดโปรแกรมเกมขึ้นมานะครับ เพราะว่าอัดคลิปไปด้วยแล้วก็เปิดเกมไปด้วยนะมันช้านะครับผม ทำให้เกมมันเล่นได้ช้านะครับผม โอเครอสักครู่นะ อาจจะมีเสียงลมนิดหน่อยก็ขออภัยกันด้วยนะเพราะว่าไมค์ที่ผมใช้มันเป็นไมค์ที่ไม่ได้รับคุณภาพเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นไมค์ที่ยังไม่เก็บเสียงเท่าไหร่นะครับผม เป็นไมค์ของโทรศัพท์นะครับที่ผมเอามาต่อนะ ก็เกมช้าเกมเร็วก็อยู่ที่คอมพิวเตอร์ อยู่ที่เกมว่าเกมคุณลงอะไรไว้นะครับของผมที่มันเปิดช้าๆอยู่ที่ การอัดเกมคลิปอัดเกมด้วยนะครับแล้วก็ การอัด การที่ผมลง mod ไว้เยอะๆนะครับทำให้เกมมันกระตุกนะครับพอเปิดเกมมาเสร็จนะครับ ท่านผู้ชมก็ มาที่ Gig Garage นะครับแล้วก็เปิด ProTweak หรือว่าใครไม่เปิดก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับเรื่อง ProTweak นะ โอเคเดี๋ยวผมขอ ลดเสียงก่อนนะครับ แต่ก่อนนะ ว่าจะลดเสียงเกม มาที่ตรงไหนวะปรับเนี่ย ที่ตรงนี้นะครับ อาจจะเอาเสียงเกมลง เพราะว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียง ผมพูดนะโอเค ผมก็จะใช้เป็นโปรแกรมProTweak นะครับเพราะว่าผมจะจูนรถสักหน่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่าอยากเปิดตามผมก็ได้นะครับหรือว่าทำตามกันก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผม โอเค นะครับเครื่องอาจจะช้าๆนิดหน่อยนะครับผม ขอไปกันด้วย แล้วกดไม่ใช่นะครับใครที่ขึ้นเดี๋ยวผมกดไม่ใช่นะ แล้วก็กด นะครับสำหรับคนที่อยากจูนรถนะ โปรแกรมจูนก็คือโปรแกรม ProTweak นะครับผมก็จูนเสร็จไว้แล้วนะครับ จูนเสร็จไว้แล้วแล้วก็กดโอเคครับผม สำหรับใครที่รอนานก็รีไปตอนที่ผมสอนเลยก็ได้ครับแล้วก็กดลงรถไปครับผม เดี๋ยวนะครับรอสักครู่นะ โอเคพอกดลงรถเสร็จนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ย มาที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปหาคำว่า CSR นะครับผม แล้วก็เปิดรูปลำโพงขึ้นเนี่ยตัวรูปลำโพงที่เขียนว่า CSR นะครับ ของผมได้กดตึงไว้ในแถบกลางแล้วนะครับด้านล่าง ก็ไม่ต้องเปิดใน โฟลเดอร์เกมให้มันยุ่งยากนะครับก็ เราเปิดในแถบด้านล่างก็ได้นะครับผม โอเค เปิดขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมาเสร็จนะครับมันจะเป็นโฟลเดอร์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยโฟลเดอร์ประมาณนี้ให้ท่านผู้ชมคลิกตรงด้านล่างเนี่ยครับ จะเป็นลูกศรชี้ลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับผม มันก็จะมี ให้เราเลือกนะครับ อันนี้คือจะเลือกเป็นเดินหอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเดินหอบ ตัวนี้จะ เป็นแบบมีเทอร์โบนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเราเลือกตัวนี้เนี่ย จะมีแค่เสียงเดินหอบ แต่ไม่มีเทอร์โบนะ แต่ถ้าอยากเราให้อยากมีเสียงเทอร์โบด้วย เราก็เลือกตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้ นะครับ แต่ก่อนของท่านผู้ชมจะไม่ขึ้นเป็นตัวนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอ อันนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ย มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะ ผมจะมาสอนตั้งค่าเสียงเทอร์โบนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ ตัวนี้นะครับ บางทีเข้าไปแล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเสียงเทอร์โบนะฮะ อันนี้คือ เป็นเสียงเทอร์โบนะครับ แล้วก็เลือกสักไฟล์ใดไฟล์หนึ่งมานะครับผม แล้วก็กดโอเค พอกดโอเคเสร็จก็ตั้งให้มันเป็น-500นะครับผม แล้วก็มาที่ Engine ครับผม สำหรับใครที่อยากได้เสียงเดินหอบนะครับผม ก็ทำตามผมเลยนะครับ มากดที่ F ตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ CSR นะครับผม มันจะมีโฟลเดอร์ 1 อันอยู่นะครับ แล้วก็คลิกไปดูเสียงได้นะครับ คลิกไปดูเสียงได้ มันจะมีโฟลเดอร์เดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกนะครับ ก็เลยแบบ ไม่มีโฟลเดอร์อีกนะครับ ครับใครที่อยากไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็ไปตัดเอามาเอานะครับ ก็คือไปตัดเสียงเดินหอบ แล้วก็เอามาลงใส่ในโฟลเดอร์นี้ แล้วก็กดโอเคนะครับ เลือกโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งใน โฟลเดอร์ CSR นะครับ แล้วก็กดเลือก D2 นะครับ แล้วกดโอเค นะครับ แล้วก็มาฟังเสียง แล้วไม่ใช่มาฟังเสียง มากดที่ด้านล่างนะครับ จะเขียนว่า F เหมือนกัน กดเข้าไป แล้วก็มาที่ CSR แล้วก็เลือกเป็น DS2 นะครับ ก็มันก็จะเดินหอบแล้ว แล้วเราอยากรู้แน่นว่ามันจะเดินหอบแล้วนะ เราก็คลิกที่ เนี่ยครับ ที่มันเป็นไอ สีส้มๆ ไม่ใช่ส้มๆ ส้มจางๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ฟ้าๆเนี่ย อันนี้คือมันเดินหอบแล้วนะครับ อยู่ที่ 5,000 รอบนะครับ เนี่ย ดูที่ตรงนี้นะครับ ว่ารอบเครื่องของเราเนี่ยมันจะเดินหอบตอนไหนนะครับ ก็คือของผมเนี่ยจะอยู่ในช่วง 2,000 นะครับ 500 ครับ ประมาณนี้ ก็คือเดินหอบแล้ว นะครับ ถ้าใครที่อยากให้มันเดินหอบเร็วๆนะครับ แนะนำให้มาปรับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเดินหอบเร็วๆนะครับผม หรือใครจะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็มาปรับเหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่อยากให้มันเดินหอบเร็วๆนะครับให้มาปรับตรงนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนของผมเนี่ยมันจะตั้งเป็นที่0นะหรือว่าตรงกลาง มันจะอยู่ที่ตรงกลางนะให้ท่านผู้ชมเนี่ยปรับมาสุดเลย หรือว่า ไม่อยากปรับก็ไม่เป็นไรนะครับของผมคือมันปรับเนี่ยมันจะ มีผลนะครับมีผลเลย แล้วก็มีเสียงที่ดี นะครับเนี่ยมาปรับตรงนี้ ก็คือในรอบ0 ถึง 2,000 เนี่ยมันจะเดินหอบนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันเดินหอบถึง 4,000 รอบเนี่ยเราก็มาปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับแล้วก็อันล่างเหมือนกันนะครับ กด F ครับแล้วก็มากดที่ CSR นะครับแล้วก็เลือกเป็น BS2 แล้วก็กดโอเคนะครับคือรอบ0 ถึง 4,500 รอบเนี่ยคือมันจะเดินหอบนะครับแล้วก็ช่วง 4,500 จนถึง 14,000 เนี่ยมันจะไม่เดินหอบนะครับก็คือจะเดินหอบ ตั้งแต่ช่วง0ไม่ใช่ไอ0รอบสูง ไม่ใช่พูดผิดก็คือ0ถึง 4,500 รอบเนี่ยก็คือมันจะเดินหอบนะครับในช่วงนี้ มันจะเดินหอบก็คือถ้ามาในช่วง 4,500 รอบเนี่ยมันก็คือจะเดินเร็วนะครับ เนี่ยฟังจากเสียงก็คือมันจะเดินเร็วกว่าเดิม นะครับโอเค พอตั้งค่าเสร็จนะครับตามผมเสร็จก็ให้กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงเครื่องหมายตกใจนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะได้ยินเสียงเดินหอบแล้วนะครับ แล้วถ้ารถเพื่อนๆมันดับก็กด I นะครับเพื่อสตาร์ทรถนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ มันช้าๆนิดหน่อย โอเค เห็นไหมครับก็จะมีเสียง เดินหอบแล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อหรือว่าไม่ได้อะไรนะครับเสียงในโปรแกรมล้วนๆนะครับผม โอเคนะครับ เราในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เราในคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่า คอมเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ สำหรับใครที่เสียง มันต่ำๆหรือเสียงมันไม่แรงนะให้มาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะก็ ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็กดออกจากเกม ออกจากโปรแกรมมาครับ ถ้าใครที่อยากออกจากโปรแกรมนะ ตอนนี้คือโน้ตบุ๊กมันค้างนะครับ คือผมเปิดหลายโปรแกรมพร้อมกันนะครับทำให้ ดิสมันขึ้น 100% นะครับ โอเคนะครับสำหรับการ ลงโปรแกรมเดินหอบก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เสียงอาจจะ ไม่ได้ยินมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปปรับให้มันเสียงดังๆนะครับ เพื่อจะได้ มีการรับชมที่ดีนะครับ โอเค สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ พบใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย